สวัสดีครับ พบกับเซลล์หนึ่งร้าน RR Motorbike นะครับก่อนอื่นผมขอฝากร้าน RR Motorbike ไว้ในดวงใจของทุกท่านนะครับ ปัจจุบันร้านมีอยู่ 5 สาขานะครับ และสาขาที่ผมยืนอยู่ณที่ตรงนี้ก็คือสาขารามคำแหง 191/2 นะครับ หนึ่งสาขา 191/2 เป็นสาขาศูนย์ยามาฮ่า ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากโรงงานยามาฮ่าท่านใดที่อยู่บริเวณละแวกนี้นะครับโซนรามคำแหงโซนมีนบุรีนะครับ สนใจออกรถราคาพิเศษ จากโรงงาน และสนใจเข้ารับบริการยังไงขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ในส่วนของวันนี้ ผมมีรุ่น ใหม่ล่าสุด 2 รุ่นจากทาง Yamaha มาแนะนำให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม และก็ความสนใจจากลูกค้าหลายท่านมากเลยนะครับ นั่นคือรุ่น NMAX ตัว Connect 2021 กับ Aerox Connect 2021 นะครับ ทั้งคู่จะมี ฟังก์ชันพิเศษที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Yamaha คือ Yamaha Connect ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษที่มีคุณสมบัติพิเศษโดดเด่นเป็นอย่างไรบ้าง ยังไงเดี๋ยวผมอนุญาตเรียนเชิญอีกทีนะครับ กด เอาละครับ มาเริ่มที่คันแรกของเราก่อนเลย นั่นคือ Yamaha Aerox Y Connect ตัว Y Connect ปัจจุบันนะครับ มีจำหน่าย 2 รุ่น ก็คือรุ่น Standard นะครับ กับรุ่น ABS ที่อยู่ข้างๆผมนะครับ จุดเด่นของ Aerox ได้แก่รูปทรงนะครับ ที่มีความโฉบเฉี่ยวมีความเป็นสปอร์ตนะครับ โดดเด่นด้วยระบบไฟหน้านะครับ แบบ LED นะครับ แล้วก็จะมี Daytime Running Light อยู่ที่บริเวณไฟหน้าด้วยนะครับ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ LED ทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ด้วยหน้าจอที่มันเป็นแบบ LCD นะครับ แสดงผล ข้อมูลครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หรือว่าระบบเชื่อมต่อแอปโทรศัพท์กับ ทางมือถือของลูกค้านะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ความสะดวกสบายของตัวรถนะครับ มีมากมายเลย เริ่มจากที่เก็บของ แบบใหญ่มาก ความจุถึง 25 ลิตรนะครับ สามารถเก็บหมวกเต็มใบได้ 1 ใบเต็มๆเลยนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีระบบความสะดวกสบายอย่างหนึ่งก็คือระบบกุญแจ ด้วยกุญแจของตัวรถนะครับ เป็นแบบ smart key นะครับ โดยที่ตัวรถนะครับจะให้รีโมทเป็น 1 ชุดนะครับรีโมท ตรงนี้นะครับ แค่ลูกค้าพกอยู่ที่ใกล้กับตัวรถก็สามารถใช้งานตัวฟังก์ชันตัวกุญแจได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องควักกุญแจออกมานะครับเช็คเลยว่าไม่มีกุญแจนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ด้วยความที่เป็นรุ่นท็อป ABS ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ เริ่มต้นด้วย ระบบเบรกล้อหน้า ซึ่งเป็นแบบระบบ ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อก นะครับด้วยทำให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วด้วยความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ก็มีการเพิ่มระบบ ออปชั่นเป็นยางหลังนะครับ มีไซส์ที่ใหญ่สูงสุดถึง 140 เซนนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่พัฒนามาจาก Aerox รุ่นเดิมนะครับ นั่นคือถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งรุ่นปัจจุบัน 2021 เนี้ยนะครับ ความจุถังน้ำมันเนี่ยจะมากถึง 5.5 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ ดังที่กล่าวมานะครับ จะเป็นจุดเด่น นะครับของตัว Aerox 2021 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อทางช่องทางของทางเพจร้าน Yamaha RR Motorbike หรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้ทางศูนย์บริการ เอาละครับ มาถึงคันที่ 2 กันแล้วนะครับ ตัวที่ทุกคนถามหากันมากเลยนะครับ นั่นคือ NMAX Connected นะครับ ตัวปีของปี 2021 ในปี 2021 นะครับ ทาง Yamaha จะเพิ่มสีพิเศษใน 2 สีนะครับ สีที่ดูเหมือนจะขายดีร้อนแรงมากเลยก็คือสีเทานะครับ ล้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือสีเป็นสีเงินล้อสีทองนะครับ สองสีนี้เนี่ยก็จะเพิ่มฟังก์ชันที่โดดเด่นของทาง Yamaha นะครับเทคโนโลยีล่าสุดนั่นก็คือฟังก์ชันของ Y-Connect นะครับผม โอเคครับ เรา มาคุยเรื่องคุณสมบัติโดดเด่นของตัว NMAX นี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ยังเหมือนเดิมนะครับ คือเครื่องยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพนะครับ เพิ่มเป็นเครื่องยนต์ Blue Core 155 cc นะครับ มีระบบวาล์วแปรผัน VVA ให้การทำงานเรียบหรูลื่นทุกจังหวะการเบรกการเร่งนะครับผม รวมถึงอัตราการประหยัดน้ำมันที่เป็นเลิศนะครับผม ก็ยังคงมีอยู่ในรุ่น NMAX นี้นะครับ สิ่งที่ ยังเหมือนเดิมอีกอันนึงก็คือระบบไฟหน้าอัจฉริยะเป็นไฟหน้า LED ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม ดูนะครับเห็นสีสวยงามมาก นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบาย ระบบกุญแจรีโมทแบบ Smart Key ก็ยังคงมีในรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น การเปิดปิด โดยที่ไม่ต้องใช้สวิตช์ไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับ เพียงลูกค้าเดินมาที่ตัวรถแล้วสามารถบิดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกับตัว Aerox นะครับผม และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ยังมี ระบบที่ชาร์จนะครับ เป็นที่ชาร์จผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ จะมีรูที่เสียบชาร์จให้นะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเดินไปไหนแล้ว ไปไหนมาไหนแล้วแบตเตอรี่รถแบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ก็ จะมีเรื่องของความปลอดภัยอื่นๆนะครับ สิ่งที่พิเศษนอกจากระบบ Y-Connect แล้ว เรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้กันนะครับ โดยที่ตัวรถตัวนี้ <coughs> จะมีระบบเขาเรียกว่า traction control เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวระบบ traction control นี้เนี่ย เป็นระบบที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะควบคุมรถได้แม้กระทั่งทางถนนลื่น ทางที่ ไม่ดีนะครับผม จะมีระบบป้องกันระบบการลื่นไถลทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากขึ้น นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย เราก็ มาดูถึงตัวที่หน้าจอเป็น หน้าจอแบบพิเศษนะครับ ที่จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หน้าจอ <coughs> สิ่งที่เพิ่มมาในตัว 2021 นะครับ ก็จะมีเรื่องของการแสดงผล การเตือนเรื่องของมีข้อความเข้าหรือว่าการเตือนเมื่อมีโทรศัพท์เข้านะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของไอคอนในการเชื่อมต่อเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นั่นคือระบบ Y-Connect ของทาง Yamaha นั่นเองนะครับ โอเคครับ คุณสมบัติที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในตัวของ Yamaha NMAX ปี 2021 รุ่น connected เท่านั้นนะครับผม และอย่าลืมนะครับ การรับประกันของทาง Yamaha เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า โดยรับประกันสูงสุดถึง 5 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงลูกค้าสามารถไปเยี่ยมชมติดต่อสอบถามเรื่องของโปรโมชั่นและเงื่อนไขการออกรถ ได้ที่เพจทาง Yamaha RR Motorbike เน้นย้ำอีกทีนะครับ Yamaha RR Motorbike นะครับ รวมถึงสามารถติดต่อได้ทางทุกช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าเป็นเบอร์โทรทั้ง 5 สาขาของเรานะครับ หรือแม้กระทั่งช่องทางทางเพจ Facebook นะครับ เราจะมีเจ้าที่แอดมินแล้วก็ทีมพนักงานขายคอยให้บริการอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราคุยกันมามากพอแล้ว ยังไง มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ทางผมให้ไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ